นี่อย่าลืมแฮชแท็กของเราด้วยนะคะ โอเค ช็อตนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
One on one, ain't nobody like me, girl, you know I bring the energy. I got the magic. Got a whole lot of magic. Baby, won't you come with me? Get down, get down with me. Baby, won't you come with me? I got that, I got that, I got that magic.
ครับผมวันนี้นะพวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาร่วมเอ่อเฉลิมฉลองงานในวันนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับโชว์ของพวกเรากันที่พวกเราได้แบบเตรียมมาให้นะครับผมแล้วก็มีโชว์สุดพิเศษมอบให้กับทุกคนด้วยนะครับผม
ครับแล้วก็
เดินดูเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
อูจะบอกว่ายิ่งใหญ่มากแล้วก็สวยงามมีของมากมายให้ช็อปกันมากมายนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาที่ CentralFashionIsland เยอะกันนะครับ
ถ้าพูดถึงเซ็นทรัลเราจะนึกถึงอะไรแต่ละคนที่เราโตมาด้วยกัน
อืม
ไอติม
เอ้ยเออ
ร้านอาหาร
เออผมคิดถึงแหล่งแฟชั่นเสื้อผ้า
เออ
เริ่มแล้ว
ผมนึกถึงแหล่งเทคโนโลยีครับ
เออ
ผมคิดถึงโซนอ่าโซนที่ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อ่า
อุปกรณ์ชอบ
อ๋อ
อ่า
อ๋อผมนึกถึง Family Time ครับ
อ่า
ผมนึกถึงของใช้ในบ้านทุกชิ้นเลยครับ
อ่า
ฝั่งนี้จะเปลี่ยนไหมจะเป็นไอติมไหมเราจะเปลี่ยน
ไอติมครับ
ไอ้อย่างวันนี้ก็วันนี้ก็แบบมาโชว์แบบเป็นให้แฟนๆได้ดูเลยเป็นไงบ้างเห็นบรรยากาศกลับมาอีกครั้ง
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ที่มีคนรอพวกเราเยอะขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ที่มาเจอกับพวกเรานะครับผมก็หวังว่าจะได้รับความสุขและความสนุกกลับไปนะครับผม
ใช่เราต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆเพราะวันนี้เนี่ยเวทีเป็น สามร้อยหกสิบ
ใช่
เราได้เจอแฟนคลับเห็นหน้าเห็นตาแบบรอบเลยครับผม
อืม
ก็
จริงๆ
ครับสามารถครับ
จริงๆสามารถครับ สามารถครับ
มันลำบากไหมด้วยความที่เหมือนเวทีมันจำกัดมาแล้วด้วยจำนวนสมาชิกเรา
ไม่ลำบากครับ
ผมว่าเป็น
ATLAS สามารถทำได้ครับ
เออเป็นความท้าทายมากกว่า ผมว่ามันก็สนุกของเราด้วยเนาะแบบว่าเอ้ยจะดีไซน์ไงให้แบบเข้ากับเวทีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีกังวลไหมเต้นอยู่แล้วก้าวพลาด
กังวลครับ
ไอ้กังวลสุดเวลาเต้นเพราะว่ามันต้องแบบว่าหมุนมันต้องเดินตามหมุนไปด้วยเท้าเราเอง
ใช่ครับด้วยด้วยเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นการเน้นทำให้เต็มที่ครับบนเวที ถ้าถ้าพลาดปั๊บเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าอ่ะพลาดละอะไรอย่างเงี้ยเราเราต้องเต็มที่ทุกทุกวินาทีครับ
จะมีส่งซิกเข้าหากันนิดนึง
ผมคิดว่าพี่ผมว่ากำลังจะแย่ละช่วยผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่อ่ะไปยัง
อ่ะให้ฝากก่อนเชิญชวน
รอบหนึ่ง
เซ็นทรัลที่แฟชั่นไอแลนด์
มาหน่อย
ครับผมเชิญชวนทุกคนมา Central at Fashion Island นะครับผมก็อย่างที่เห็นก็น่าเดินมากเลยครับผมก็ถ้ามาก็ก็ฝากมาด้วยนะครับผมก็ที่ดีๆอย่างนี้ครับ
อ่าไอ้อ่ะอย่างวันนี้ก็เซอร์ไพรส์แฟนๆแบบมาโชว์เพลงใหม่ครั้งแรกด้วย
ครับผม ก็เป็นครั้งแรกของการโชว์เพลงใหม่ของเราเลยครับ Got That Magic ครับผมแล้วก็เพิ่งปล่อยไป
ครับ
สอง วัน
วันครึ่ง
วันครึ่งวันครึ่ง
วันครึ่งก็ได้
สองแล้วสองแล้ว
สองแล้ว
สองแล้วสองสองวันแล้ว ก็ล้านกว่าแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
อันอันนี้คือบอกหรืออะไร
อันนี้ขิงแล้ว
ไม่ถึงว่าบอกว่าเออล้านกว่าแล้วนะ
อ๋อ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ที่ชอบที่ชอบที่ผลงานของเรานะครับผมแล้วก็ผลงานชิ้นนี้พวกเราและทีมงานตั้งใจทำกันมากๆนะครับก็หวังว่าทุกคนจะแบบจะชอบกันมากๆ แล้วก็เต้นตามกันได้นะครับ
ง่ายครับ
ง่ายครับ
สบายสบายครับ
ก็จริงๆอ่ะใช่จริง ๆ อยากจะฝากมาให้ดูแบบว่าเอ่อในงาน fest อื่นๆเผื่อแบบเพลงเนี้ยจะมีอะไรที่มันใหม่ขึ้นเพราะว่าวันนี้เราก็ปรับมาตามเวทีด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
มันเกินคาดที่เราคิดไว้ไหมว่าวันวันวันกว่าๆไปล้านวิวทะลุไปแล้วทะยาน
เกิน
เกิน
คาดมากครับ
ก็คือทำลายสถิติสถิติของ ATLAS เลยนะครับ รู้สึกแบบภูมิใจในตัว ALIZ ทุกคนมากๆ ขอบคุณมากๆครับผม
จริงๆแค่แค่มีคนชื่นชอบในเพลงพวกเราแล้วก็รู้สึกว่า success แล้วครับผม
ไม่งั้นที่มาของเพลงเป็นยังไงบ้างที่มา
ใช่
เริ่ม
ที่มาเพื่อนเป็นไง
ไป
เพลงนี้เหรอ
ใช่ใช่จ้ะ
อ๋อ ก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงแรกของปีนะครับ ก็กลับมาด้วยแนว Hip Hop Electronic
นี่
ก็เพลงนี้ก็เนื้อหาก็คือเราจะใช้เวทมนต์มาสะกดเธอให้เป็นของเรา
อ่า
แต่ได้อ่านคอมเมนต์นะคนก็ชมว่าเราโตขึ้นเก่งขึ้นทุกอย่างแบบ perfect
ครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับผม
ก็เราจะพัฒนาตัวเองต่อไปครับผม แล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเราในปีนี้ด้วยนะครับผม
แล้วในส่วนของท่าเต้นอ่ะท่าเต้นเป็นยังไงบ้าง
ยากครับ
แต่บอกง่าย แรก ๆ ก็จะยาก
แรกๆก็จะยากอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวก็ง่าย
ถ้าถ้าทุกคนอยากเต้นตั้งตั้งใจซ้อมมันก็จะง่ายเอง
เออ
เอ๊ะมันโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่
challenge
มาแล้วครับ เริ่มลงแล้วครับวันนี้นะครับ
อ๋ออยู่ดีก็ง่ายแล้ว
เดี๋ยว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 มีมีมาด้วย
ตลาดเพลงอินเตอร์ไหมคะ
อะไรนะ
ไม่ได้ยิน
ครับผมก็จริงๆในทุกเพลงครับเราอยากจะให้ทุกคนทั่วทุกมุมโลกอยากให้พวกเขาได้ฟังเพลงของเราอยู่แล้วก็ไม่ได้เชิงว่าเจาะจงเอ้ยเจาะจงครับผม แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้รับฟังมันอย่างแบบชอบมากๆ แล้วก็เราตั้งใจกับทุกชิ้นงานมากๆเลยครับ
ครับผมด้วยด้วยความที่อย่างที่บอกว่าพวกเรา ATLAS เป็นนักสำรวจเนาะเราก็อยากพาทุกคนไปสำรวจในแบบในมุมมองต่างๆของพวกเราแล้วก็ไปสนุกไปกับพวกเราครับผม
มี
แผนที่จะทำเพลงภาษาอื่นบ้างไหมคะ นอกจาก
ภาษา
ต้องรอดู
ครับ
ต้องรอดูครับ
ครับ
ตอนนี้ต้องโฟกัสเพลงนี้ก่อน
จะบอกเลยว่าปีนี้สนุก
อ่าปีนี้สนุกปีนี้สนุก
แต่เราต้องคิดแบบไทยแหละเพราะเราเป็น T-Pop ไง
อ่า
แต่ก็อาจอาจอาจจะมีบ้าง
อ่า
ผสมผสาน
อืม
ค่อยว่ากัน ครับผม
ขอบคุณมากๆ
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
แต่อย่างเพลงนี้หลายคนก็โฟกัสเรื่อง costume เราภาพนิ่ง
ครับผม
มันแต่งยากมาแต่ละคนเพราะดูแต่ละคนคือขนมาแบบว่า
ของผมง่ายสุดเลยครับ
แหมใส่ชิ้นเดียวเสร็จ
เดี๋ยวเราค่อยดูนี่เอาคนอื่นก่อนไปยังไงบ้างแต่ละคนเพราะว่าชุดมันค่อนข้างที่จะป๊อปแน่นมาก
อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มจากไหนก่อน
ของผมเอ่อประมาณสามชั้นครับ ก็คือมีเป็นเสื้อตัวยาวข้างในแล้วก็เสื้อกั๊กใช่ไหมแล้วก็ต้องผูกผ้าอีก แล้วก็ผมไปทำเล็บมาด้วย
อ่า
อ่าให้ให้เข้ากับ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รองเท้าบูทสูงเพื่อให้อาจจะสูงเท่าเพื่อนหน่อย
อ่า
แล้วก็ยังไม่พอแล้วเติมหมวกให้สูงขึ้นไปอีก
อ่า
พี่สามชั้นผมสี่ชั้นนะครับ
เฮ้ย
เออยังไงแพทว่าไป
เสื้อกล้ามชั้นหนึ่ง
เออ
เสื้อสีแดงอีกตัวหนึ่ง
อืม
เสื้อคลุมอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีขนนกด้วยครับผม
แล้วตอนเต้นถอดไหม
ถอดครับ
พี่ไม่ได้ถอดเลย
เอ้ยใช่ประมาณนั้นครับผม
ของผมสภาพผมเป็นไง
ผมชั้นเดียวครับ
เออ
แต่มีผ้าพันคอ
อืมสวยมากนะ
เป็น จอมโจรปล้นใจ
เฮ้ย
เป็น
โจรปล้นใจ
เป็น
จอมโจรปล้นใจ
เป็น feel น้อยแต่มากแต่ผมว่าเข้ากับผมดีครับ
อ่าเอาไปที่ออฟฟิศเลยอ่ะ
สามชั้นสี่ชั้นพี่ไม่ต้อง ของผมนี่เป็นสิบชั้น
เออ
ไม่ใช่เสื้อผ้านะ วิกผมอะต่อตั้งแต่ตีห้า
เสร็จกี่โมง
ฮะโอ้ได้ถ่ายก็เย็นเลยอะพี่กว่าจะถ่ายกว่าจะต่อเสร็จ ของผมนี่มีความมาเป็น feel แบบนักมายากลแบบผมยาว
อ่า
ยาสระผมเข้าได้ยัง
ต้องมาแล้ว
นี่เหรอครับ
เอ่อถ้ายาสระผมเข้าอันนี้ก็ต้องเป็นอาหารนกเข้าผมก็จะเป็นชั้นเดียวครับ แต่ว่าจะเป็นคอนเซปต์นกครับผม
อ่า
เป็นเหมือนนกฟีนิกซ์อย่างนี้เลย
เออ
พ่นไฟได้ด้วย
พ่นไฟได้ด้วย
แต่ก็จะไม่ไหม้นิดนึง
อ่า
สีดำเป็นอีกาครับเออก็เยอะแม่ผมชื่อนกครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงครับ
ไม่รอไม่รอพี่ไม่รอพี่ไม่รอ
อ๋อครับผมก็บอยอยากบอยบินกับเอลิสบ้างครับ
เออเออ
ถูกถูก
โอเค
อ่ะพี่เจครับ
ครับของผมเอ่อชั้นเดียวครับ แต่ว่าผมมีชุดเกราะ
เอ้ย
ใช่ใช่ก็ชุดเกราะเพราะว่า
มีสะดอก ก่อน
เราเป็นเหล็กเราสามารถไขแบบทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นล็อกเป็นเซฟเป็นประตูบ้าน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วแล้วไข่หัวใจผมได้เปล่า
พี่ไขไม่ทันแล้วมั้ง
เฮ้ย
เอ้าเปลี่ยนเรื่องครับมาเรื่องนี้ดีกว่า
จะรีบช้อปปิ้งจะรีบช้อปปิ้งเมื่อกี้ช้อปปิ้งอ่ะถึงเราแล้ว
อ่ะพี่โจ
ชุดเรามันยังไงบ้าง
มาเบามาเบา
มันหนักใจตรงไหน มันหนักใจที่ชุดหรือหนักใจที่ body เรา
มันหนักใจที่ body ผมนี่แหละครับจริงๆเอาตรงเอาตรงกดดันกดดันมากครับ
คือคือเขาว่าเพลงก่อนๆอ่ะเขาจะบ่นตลอดว่าแบบถ่ายแล้วก็เต้นแล้วก็ร้อนอะไรเงี้ย อันนี้ไม่บ่นเลย
เออ
เย็นสบาย
เดินพิ้วอยู่กลางกอง
เออ
ก่อนถ่ายมันต้องมีการ strict การอะไรก่อนไหมก่อนถ่าย
ก็ก็ strict พอสมควรครับผมก็รู้สึกว่าคืออยากให้ผลงานชิ้นนี้ออกมา perfect ที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้ enjoy ไปกับพวกเรามากที่สุดครับผมเราก็เลยต้องแบบต้องต้องเคร่งกับตัวเองนิดนึงครับผม
เขินไหมเวลาคนแชร์รูปเราในเซตนั้น
เขินครับ แต่แต่เอาจริงๆนะคือผมอ่ะผมก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจตัวเองอยู่พอสมควรครับ
เออต้องงี้
ไม่ไม่ด้วยความว่าเราเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาก่อน
โอ้
ใช่ใช่ใช่ก็เลย
เอาอีก
ก็เลยนานๆทีเราได้กลับมาใช้ภาพนั้นกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แต่ว่าอยากฝากเพลงครับ
เออ
ทุกคนไปดูเพลงนะครับ อย่าอย่า
เอ
ครับผมดูเพลงครับดูเพลง
อ
แล้วได้เห็น costume นี้บนคอนเสิร์ตใหญ่ของเราไหม
อันนี้ก็ไม่ทราบครับ
อันนี้ก็ยังไม่ทราบ
เอ๊ะแอบถามอีกแล้ว
ไม่ทราบคือ
รอติดตามได้ใน official ของเรานะครับผมเอาเอาจะบอกว่าเร็วๆนี้เราเราจะมีอัปเดตมาให้ทุกคนได้ได้ทราบกันครับผม เร็วๆนี้ครับ เราติดตามไปโฟกัสเอาเอาตอนนี้นะครับ อยากให้ทุกคนไปไปปั่นวิวกันก่อน
อ่า
เออกี่ล้านนะครับ เอาให้ได้มากที่สุดแล้วกันครับ
เออ
ไม่แต่ว่าอยากให้ทุกคนชอบกันครับ คือคือคือไม่คือไม่กดดันกันเลยแล้วก็ชอบชอบชอบผมใช่ไหมครับ
แล้วแผนงานปีนี้วางไว้กันยังไงบ้างคะ
ไปงานปีนี้แหละครับ ก็เอาตรงเราเราวางทีมหลังบ้านไว้อย่างแน่นมากครับเพราะพี่ก็ทำงานกันหนักมากเพื่อให้ปีนี้มันออกมาอย่างดีที่สุดครับผมอยากให้ทุกคนได้อิ่มกันผมว่าปีนี้ทุกคนน่าจะอิ่มกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับผม
ใช่ ใช่ดูจากขอบตาทีมงานนะ
อย่าง ATLAS เนี่ยเหมือนทำเรื่อง musical ของ ATLAS มีใครสามคนเนาะ
อ่าละครเวที
ละครเวทีใช่ครับนิทานหิ่งห้อยนะครับผมก็จะมีผมพี่เจษแล้วก็เออร์วินครับผมใช่ก็จะรับรับบท
ยังเขา
ยังไม่บอก
ยังแน่เกือบแล้ว
ทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ รอติดตามนะครับ
ตอนนี้มันถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ก็หลังจากที่ทุกคนเห็นไปนะครับว่ามีอ่า first read ไปกับอ่านักแสดงทุกๆท่านนะครับ ก็ระหว่างทางก็ ATLAS ก็ทำงานไปด้วย ส่วนเราก็อาจจะมีเริ่มเข้าเวิร์กช็อปเริ่มเข้าสู่กระบวนการของอ่าละครเวทีมากขึ้นครับ
ใช่เตรียมตัวเรื่อยๆครับผม
ใช่ครับ แต่เดี๋ยวคิดว่าก็น่าจะมีอัปเดตมาให้ทุกคนเรื่อยๆแหละครับ
อย่าง ATLAS เป็นส่วนหนึ่งที่แบบทำให้กระแส T-Pop มาแรงพวกเรามองว่า T-Pop เนี่ยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยได้ยังไงบ้างคะ
อืมโอ้เอาเอาจริงผมว่า T-Pop เป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้วครับ แต่ว่าเราไม่สามารถทำได้ด้วยวงเดียวครับจริงๆทุกวงช่วยกันมากๆ แล้วก็เราเรารู้สึกดีใจมากที่ community T-Pop เรามันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทุกวันนี้ก็คนหันมาฟัง T-Pop มากขึ้นเพราะเราช่วยเหลือกันมากขึ้นก็ดีใจมากๆครับผม
ใช่ครับ
เขาบอกว่า T-Pop เหมือนแบบเอ
ครอบครัวใหญ่เนอะแบบเหมือนพวกเราเหมือนชอบแบบเขาเรียกอะไรนะ support ซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
จริงๆเวลาไปเจอวงวงอื่นอ่ะเหมือนเจอพี่น้องเลยนะ
จริง
ใช่ครับ
ก็จริงๆก็สนิทกันหมดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
รู้สึกเหมือนแบบเป็นวันรวมญาติอ่ะเวลาเรา
ใช่ใช่
เออเราก็เหมือนได้เจอญาติพี่น้องอะไรอย่างงี้ก็สนุกดีครับผม
อ่ะปีนี้เนอะเดี๋ยวมีพวกรางวัล
ครับ
รับรางวัลต่างๆอะไรเงี้ยของเรามีชื่อเข้าชิงอยู่ที่เหมือนกันเนาะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็
เอาจริงทุกทุกรางวัลที่เราเข้าชิงเราเราดีใจก็ขอบคุณหมดครับ อย่างอย่างที่บอกไปว่าจริงๆตอนเราทำงานเราไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยเราต้องต้องได้รางวัลอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเราหวังว่าเราทำอย่างเต็มที่แล้วก็คนชอบก็ดีใจแล้ว แต่ว่าการได้รางวัลผมว่าเป็นผลพลอยได้มากกว่าเนาะว่าแบบเอ้ยยังไงอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันให้กำลังใจพวกเรานะครับผมทำให้เรามีวันนี้ครับ
ฝากขอบคุณแฟนๆหน่อยครับสุดท้ายฝากขอบคุณแฟนๆแล้วก็ฝากซิงเกิลใหม่ของเราด้วย ดูเยอะๆอ่ะมาเร็ว
ครับผมฝากขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เอ่อคอย support พวกเราเสมอมานะครับทั้งในในทุกๆเรื่องนะครับ ผมยังไงก็อยู่กับพวกเราไปนานนะครับก็เราสัญญาว่าปีนี้เราจะมีอะไรมากมายหลายอย่างมาให้ทุกๆคนได้ติดตามกันนะครับ ผมยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ
เย้ขอบคุณครับ
เออ
เอาจริงเราถือเคสค่ายเราถือเคส
เฮ้ยอันนี้จริง
ใช่เอาจริงพูดจริงถ้าเรามีอะไรแบบยิ่งใหญ่มากเราอาจจะยังไม่เราไม่สามารถพูดได้จริงเราต้องแบบ
ต้องรอถึงทีเดียว
ต้องรอถึงเดียวรอเซอร์ไพรส์ทีเดียวเราถือเคสเราถือเคสเรา
อ่า
spoil มากไม่ได้ไงเนี่ยแหละเหตุผลเนี่ยแหละ
ไม่ได้ปิดบัง
ไม่ได้ปิดบังเราถือเคสเราถือเคสเรามีอะไรจริงๆแล้วเซอร์ไพรส์ดีกว่าครับ
อยากรู้ว่ากดไปดูเยอะ
อ่าครับผม
ๆโอเค เรียบร้อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ข้างบนครับ